สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณพ่อคุณแม่ FC แฟนช่องทุกท่านทุกคนค่ะ เอาคลิปนี้นะคะกามาพบมาเจอมาอยู่กับเซียนซองอีกคือเก่าเหมือนเดิมค่ะ คุณพ่อคุณแม่คะมาพบมาพอกันนะคะ ทางช่อง YouTube บุญนำโชคอีกเช่นเคยเนาะสำหรับคลิปนี้นะคะก็ยังคงเป็นในส่วนแนวทางเลขลาวพัฒนาอยู่ค่ะ เพราะว่ายังเหลืออีก 3 สำนักเด็ดนะคะ มัดรวมให้คุณพ่อคุณแม่ดูกันในคลิปนี้เนาะก็คือแนวทางของปู่ซุ่มเงียบนะคะ อาจารย์ม่วงหวานนะคะ แล้วก็เซียนโคราชค่ะ มัดรวมให้ดูในคลิปเดียวเลยเนาะยังไงนะคะ ก่อนที่เราจะเข้าไปรับชมรับฟังแนวทางตัวเลขค่ะ ใครเข้ามาแล้วนะคะเซียนสองก็ขอฝากทุกท่านทุกคนนะคะ ช่วยกันกดถูกใจ กดไลค์กดแชร์นะคะ เพื่อเป็นการให้กำลังใจซึ่งกันและกัน กดไลค์กดแชร์แล้ว ท่านไหนที่ยังไม่กดติดตามยังไม่กดกระดิ่งก็ฝากกดไว้ด้วยนะคะ เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปดีๆ แนวทางเด็ดๆ ที่ทางช่องได้นำมาฝากในทุกๆวันนั่นเองค่ะ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะคะ เราไปดูกันดีกว่าว่า 3 สำนักเด็ดในคลิปนี้นะคะ จะมีทีดีทีเด็ดอะไรมาฝากเราไปดูพร้อมๆกันเลยค่ะ ในส่วนคลิปนี้นะคะก็มาเจอกับเซียนส่องนะคะ ในช่วงเวลาบ่ายกว่าๆบ่ายแก่ๆแล้วคุณพ่อคุณแม่คะตอนนี้นะคะเซียนส่องถ่ายคลิปอยู่ประมาณบ่าย 2 ครึ่งนะคะ แต่บ่รู้ว่า FC นะคะจะเห็นคลิปในช่วงเวลาใดเนาะเพราะว่า สองคลิปแรกที่ลงไปนะคะ คือแนวทางของผู้เฒ่านำโชคเนาะในส่วนเลขลาวมื้อนี้นะคะ เป็นบทสัมภาษณ์ผู้เฒ่านำโชคลงให้แล้วนะคะ และกระทัดมากกับเป็นมัดร่วม3สำนักนะคะ ก็คือแนวทางของลาวปริศนาพ่อขอนแก่นนะคะ แล้วก็อาลงมัดร่วมให้คลิปก่อนหนา มาที่นี่นะคะก็ที่สีห่างแน่นะคะว่าสีมาลงคลิปนี้อีกนะคะ เส้นซองนึกว่าแม่นอาจารย์ม่วงหวานยังบ่ส่งแนวทางมาสันนี้คุณพ่อคุณแม่ถ้าของเพิ่นอยู่สันดอก เป็นหยังเพิ่นส่งมาให้ตั้งแต่เมื่อวานพุ่นน่ะ ลืมเลื่อนเบิ่งสันนี้เห็นแต่อันเพิ่นส่งเลขเพิ่นส่งมา2แผ่นนะคะก็คือเพิ่นส่งเลขลาวมื้อนี้กับเลขไทยเนาะมาให้เส้นซองก็กดเข้าไปเบิ่งเห็นแต่เลขไทยนึกว่ามันเพิ่นบ่ทันได้ส่งมาทักไปถามเพิ่นอย่างดีนะคะ ที่ไหนได้นะเพิ่นส่งมาตะกอนหมู่พุ่นคุณพ่อคุณแม่โอ้ย ขอโทษขออภัยหลายๆนะคะ แล้วก็เทิง ไปพักเบรกนะคะ กินข้าวนะคะบ่ทันได้กินข้าวเช้าก็เลยอะไปกินก๋วยเตี๋ยวก่อนว่าสั่นกินมาแล้วก็เลยสิมาเฮ็ดคลิปเปิดไลน์เบิ่งอ้าวอาจารย์ม่วงหวานเพิ่นส่งมาแตะโดนแล้วตัวนี่ซั่นดอกเนาะอะจังใดกะตอนนี้นะคะบ่ายกว่าๆก็ยังพอมีเวลาอยู่นะคะเพราะว่าเลขลาวออก 2 ทุ่มครึ่งเนาะคุณพ่อคุณแม่เนาะจังใดก็ขอโทษขออภัยหลายๆถ้าผู้ใดรอแนวทางของเซียนท่านไหนที่อยู่ใน3เซียนในคลิปนี้นะคะ รอคอยอยู่มันช้าเกินไปที่ลูกแม่นะ เลขออก 2 ทุ่มครึ่งก็จริงว่าซั่นแต่ว่า เจ้าน่ะเจ้าเพิ่นปิด4 โมงแลงนี่ลูกว่าสั่นโอ้ขอโทษขออภัยหลายๆนะคะ เพื่อไม่การเสียเวลาจวดจัดฟันยาวเลยก็แล้วกันนะคะสิได้เบิ่งท่านนะคะ วิเคราะห์ท่านจะได้หยิบจับท่านทวงที่เนาะคุณพ่อคุณแม่เนาะ3สำนักในคลิปนี้นะคะลาวพัฒนาวันศุกร์ที่ 25 กรกฎาคม 2568 นะคะ แนวทางแรกที่จะเปิดโตก็คือขอเปิดกันที่แนวทางของเซียนโคราชค่ะ เลขลาววันนี้ของเซียนโคราชค่ะ นี่ เด่นวิ่งรูดให้มาคือเลข 2 กับเลข 3 ค่ะ หลักร้อยลาวนะคะพลาดไม่ได้เลยของเซียนโคราชแม่นมากนะคะ มือนี้ได้มามีเลข 1 เลข 2 และก็เลข9เซียนโคราชเน้นที่เลข 2 กับเลข9ค่ะ หลักร้อยนะคะ จับคู่มาในมือนี้นะคะ 25 26 29 32 37 39 31 35 59 แล้วก็ 56 ค่ะ นี่คือชุดเต็มทั้งเบิร์ดทั้งมวลนะคะ แล้วถ้าถามว่ามือนี้เซียนโคราชมักตัวใดเป็นพิเศษเน้นให้แน่ว่าสั่นมีเน้นอยู่คุณบอกคุณแม่เซียนโคราชเน้นไปที่เลข 25 ค่ะ 26 29 35 แล้วก็ 56 ค่ะ เน้นมาให้ 5 หางแค้นๆนะคะ เอ้ยมี 26 อีกแล้วนี่คุณบอกคุณแม่ว้ายมาบ่นอ26มื้อแรก <laughs> อ่ะมาที่นี่นะคะเจนโคราชฝากเลข3โตมาค่ะ3หางแล้วก็มีเลข4โตฝากมานำ1หางเนาะเลข3ตัววันนี้ก็คือ925 926นะคะแล้วก็239ค่ะส่วนเลข4ตัวนะคะ5289ค่ะ นี่ก็คือแนวทางวันนี้นะคะของเซียนโคราชเลขลาวพัฒนา นะคะแคปหน้าจอได้เลยค่ะ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 capture นะคะมีคู่ใดถืออกถือใจบอกคุณบอกคุณแม่คอมเมนต์มาบอกเซียนซองน้ำแน่นะคะ โอเคนะคะไปต่อกันเลยกับสำนักที่2นะคะมาต่อกันที่แนวทางของปู่ซุ่มเงียบนะคะผ่านบ่ได้คือกันสำหรับปู่ซุ่มเงียบนะคะ เมื่อนี้นะคะต้องขอออกโตก่อนสำหรับแนวทางเล่าของปู่ซุ่มเงียบเซียนส่องเบิงตัวเลขแล้วรู้สึกแปลกๆนะคะแต่ว่า บ่รู้ว่าปู่เขียนผิด พิมพ์มาผิดหรือเซียนส่องเข้าใจผิดบ่จักนะคะคุณบอกคุณแม่ นี่ ปกติแล้วปู่เพิ่นจะเขียนใส่กระดาษนะคะแล้วส่งเป็นกระดาษมาให้นะคะเมื่อนี้นะคะปู่พิมพ์อยู่ในโทรศัพท์นะคะพิมพ์ในแป้นพิมพ์ของข้อความนะคะพิมพ์มากนะคะ ปู่เฮ็ดเรียงมากสิล่ะบรรทัดแรกนะคะปู่เขียนว่า8932แล้วก็ เว้นไว้ว่าแบบให้เฮาใส่100คูณ100 1000คูณ1000บ่ยังสินะบรรทัดแรกติดกันแบบนี้นะคะบรรทัดที่2ปูเขียน8228บรรทัดที่3 8338บรรทัดที่4 9229บรรทัดที่5 9339นะคะ เส้นซองบ่แน่ใจว่าเซียนส่องเขียนผิดหรือว่าปูต้องใจ เฮ็ดเป็นเลข4ตัวแบบนี้บ่นะคะเซียนส่องบ่แน่ใจคือกันขอโทษขออภัยหลายๆในถ้าเกิดว่าเซียนส่องเข้าใจผิดเนาะ ที่สิบอก FC ก็คือโตเลขจับคู่เนี่ย แมนอยู่แล้วนะคะ4หางเนี่ย82 83 92 93นะคะปู่จับมาให้อยู่แล้วแต่เนี่ยค่ะตัว8932เนี่ย ไม่แน่ปู่อาจจะลืมแยกหรือเปล่าเซียนส่องไม่แน่ใจนะคะอาจจะมีจับคู่89น้ำหางหนึ่งบอแล้วก็มี32จับคู่กันอีก1หางบอนะคะอาจจะเป็นแบบนี้ก็ได้คุณพ่อคุณแม่ลองพิจารณาเบิ่งสำหรับเลข4ตัวข้างบนน้ำแน่นะคะแยกให้มันเป็น2หางแน่สะดอกความหมายหนนะเนาะ แยกออกมาแล้วมันก็สรุปว่าสิได้เลขจับคู่แค่6หางดอกคุณพ่อคุณแม่กันเพื่อกันพลาดไว้น้ำแน่ก็ดีเนาะแล้วก็ข้างล่างนี้นะคะ3ตัวมาตัวนะคะวันนี้ก็มีเลข9เลข8แล้วก็เลข3ค่ะ นี่ก็คือแนวทางวันนี้นะคะของปู่ซุ่มเงียบนะคะลองเลือกดูนะคะ แคปหน้าจอได้เลยค่ะ โอเคนะคะ มาต่อปิดท้ายนะคะสำหรับแนวทางสุดท้ายลาวพัฒนาวันนี้นะคะปิดท้ายกันที่อาจารย์ม่วงหวานค่ะ เลขลาวเมื่อนี้ของอ.ม่วงหวานนะคะเด่นไปที่5กับ7ค่ะ จับคู่มามี15 17 85 75 07นะคะอันนี้คือคู่เด่นหาหางนะคะคู่กันเมื่อนี้4หางนะคะกันไปที่20 64 60แล้วก็62ค่ะ ส่วนตัวที่อาจารย์ม่วงหวานชอบเป็นพิเศษนะคะสั่งอัดเน้นหนักนะคะวันนี้3หางด้วยกันนะคะอาจารย์ม่วงหวานเน้นไปที่เลข75 20แล้วก็เลข60ค่ะ นี่ก็คือแนวทางในวันนี้ของอาจารย์ม่วงหวานค่ะชอบจัดขัดพันนะคะลองเลือกลองคัดลองสรรลองหาดู ว่าถึงอาจารย์ม่วงหวานก็มี62อีกแล้วตอนนี้ ทีนี้พ้นบ่เลข62แรกนี่คุณพ่อคุณแม่โอ้ย สิบ่ได้ใส่กันเต็มที่ซะบ่เนาะ62นี่เนาะอ้าวมาลุ้นกันนะคะ 2 ทุ่มครึ่งก็สิฮู้แล้วล่ะว่าสิมาอีหลีบ่สิออกบ่หรือสิบ่ออกนะคะจังใดมื้อแลงนี่เนาะคุณพ่อคุณแม่ท่านใดหยิบจับไว้นะคะไผสิลงทุนเซียนส่องก็ขออวยพรให้สมดังปรารถนาทุกท่านทุกคนเด้อจ้ามื้อแลงนี่ขอให้ได้เฮงได้รวยนะคะได้เฮกันยกช่องนะคะหยิบจับเลขตัวใดตามแนวทางของเซียนท่านใดขอให้โชคหมานทุกผู้ทุกคนค่ะเอาคลิปนี้นะคะชัดเจนแล้วเดี๋ยวสีได้ฝ่าวลงคลิปให้เดี๋ยวมันสิบ่ทันเวลาเนาะคุณพ่อคุณแม่เนาะขอให้ทุกท่านโชคดีขอให้ทุกท่านอยู่รอดปลอดภัยนะคะขอให้ทุกท่านนะคะมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงนะคะคลิปนี้เซียนส่องขอจบไว้เพียงแค่นี้ค่ะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะขอบคุณค่ะ